สว่าง
เขตบีบอัด เมื่อทุกสิ่งที่อยู่ภายในกำลังจะระเบิดออก
ปลดปล่อยทุกข์สู่การตื่นรู้อันยิ่งใหญ่ การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Fifth Element Podcast ที่เราจะมาขยายจักรวาลของความเข้าใจในพลังงานที่กำลังเกิดขึ้นจริงรอบตัว และภายในตัวเราณขณะนี้ วันนี้พี่นัตตี้มีสารที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสารที่เร่งด่วนและสำคัญที่สุดฉบับหนึ่ง จากจักรวาลมาส่งถึงท่านโดยตรงครับ คุณรู้สึกได้ใช่ไหมครับ ถึงพื้นที่ว่างที่แปลกประหลาด ถึงความเงียบที่ดังกังวาน ถึงความรู้สึกที่เหมือนจักรวาลกำลังกลั้นหายใจ หากท่านกำลังรู้สึกเช่นนั้น ท่านกำลังสัมผัสได้อย่างแม่นยำครับ เพราะในขณะนี้เรากำลังยืนอยู่ในใจกลางของปรากฏการณ์ที่เรียกว่า เขตบีบอัด decompression zone มันคือพื้นที่ว่างที่ทั้งศักดิ์สิทธิ์ และน่าสะพรึงกลัวในเวลาเดียวกัน คือห้วงเวลาที่คั่นกลางระหว่าง คลื่นกระแทกแห่งจักรวาลสองระลอกใหญ่ คลื่นลูกแรกได้ซัดเข้ามาแล้ว และคุณรู้สึกได้ถึงมันในกระดูกของคุณ มันคือคลื่นแห่งการปลุกให้ตื่น การเปิดโปง และการชำระล้างที่เข้มข้น ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา คลื่นลูกที่สองกำลังก่อตัวขึ้นในตอนนี้ และพลังงานของมันกำลังถูกบีบอัดจนถึงขีดสุด และเมื่อมันซัดเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังแบกรับและถือครองอยู่ภายใน จะถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นนับพันเท่า นี่ไม่ใช่คำพยากรณ์ถึงอนาคตอันไกลโพ้น แต่มันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงแล้วในตอนนี้ สัญญาณจากเขตบีบอัด ในช่วงเวลานี้ท่านอาจจะสังเกตเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นรอบตัว และในตัวท่านอย่างชัดเจน เส้นเวลาหรือว่า timelines กำลังพังทลายลงมา การเปลี่ยนแปลงที่ควรจะใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีกำลังถูกบีบอัดให้เกิดขึ้นภายในไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ การตัดสินใจ การเริ่มต้น และการจบสิ้น ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ บาดแผลเก่ากำลังปริแตก ความทรงจำหรือความเจ็บปวดในอดีตที่คุณคิดว่าจัดการไปหมดแล้ว จู่ๆก็อาจจะปริแตกและเปิดออกโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า เพื่อที่คุณจะได้ชำระล้างมันเป็นครั้งสุดท้าย ผู้คนกำลังถูกดีดเข้าสู่ตำแหน่ง ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือจะสิ้นสุดลงอย่างฉับพลัน ผู้คนกำลังถูกดีดเข้าสู่ตำแหน่งที่ถูกต้องของพวกเขาในเส้นเวลาใหม่ หรือถูกดีดออกจากชีวิตของคุณ โดยไม่มีพื้นที่สีเทาตรงกลางอีกต่อไป ทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นว่า ใครที่ใช่และใครที่ไม่ใช่สำหรับการเดินทางของคุณ ร่างกายของคุณรู้ดีว่ามันได้มาถึงแล้ว ร่างกายคือเครื่องรับสัญญาณที่ไวที่สุดของคุณ และมันกำลังบอกคุณว่า มีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังเกิดขึ้น เสียงที่ดังวิ่งในหูของคุณ อาการใจสั่นที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันโดยไม่มีสาเหตุ และความฝันที่แปลกประหลาด ที่ให้ความรู้สึกเหมือนจริงยิ่งกว่าชีวิตตอนตื่น โลกภายนอกที่ท่านเห็นผ่านข่าวสาร อาจจะดูเหมือนว่ามันกำลังวุ่นวายและพังทลายลง แต่ไม่ใช่ครับ ในมุมมองของพลังงาน มันเป็นเพียงนั่งร้านของความเป็นจริงเก่าที่กำลังถูกฉีกกระชากออกไป เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งก่อสร้างใหม่ที่งดงามกว่าเดิม บางคนจะมองเห็นแต่การทำลายล้าง ในขณะที่บางคนที่มีสายตาที่ลึกซึ้งกว่า จะมองเห็นว่าการเคลียร์พื้นที่ก่อนการสร้างสรรค์ครั้งยิ่งใหญ่
ความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะถูกขยาย และนี่คือความจริงที่สำคัญที่สุดที่ท่านต้องเข้าใจในวันนี้ พลังงานของคลื่นกระแทกลูกที่สองที่กำลังจะซัดเข้ามานี้ มันไม่ได้เลือกข้าง มันไม่ได้ดีหรือเลวโดยตัวของมันเอง แต่มันทำหน้าที่เป็นเพียง เครื่องขยายเสียง The Great Amplifier ที่ทรงพลังที่สุด มันจะขยายทุกสิ่งที่มีอยู่แล้วภายในตัวคุณ หากท่านกำลังถือครองความรัก ความเมตตา ความกตัญญูและความหวังอยู่ในใจ พลังงานเหล่านี้จะถูกขยายและระเบิดออกสู่ภายนอก มันจะปั้นแต่งความเป็นจริงของคุณในรูปแบบที่ท่านยังไม่สามารถจินตนาการได้ ความสุข โอกาส และความมหัศจรรย์จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่าน หากท่านกำลังถือครองความกลัว ความโกรธ ความขุ่นเคือง หรือความต้องการควบคุมอยู่ พลังงานเหล่านี้ก็จะถูกขยายและปะทุออกมาเช่นกัน และจะลากท่านกลับเข้าไปในวงจรเดิมๆที่ท่านยังไม่ได้เผชิญหน้าและเรียนรู้บทเรียนจากมัน หากท่านกำลังถือครองความกระจ่างชัด และความสอดคล้อง clarity and alignment เส้นทางของท่านจะยิ่งเฉียบคมและชัดเจนขึ้น และความบังเอิญที่จงใจ synchronicity หรือสัญญาณนำทางจากจักรวาลจะวิ่งเข้ามาหาท่านอย่างไม่หยุดหย่อน หากท่านกำลังถือครองความสับสน หรือการทำร้ายตัวเอง หมอกควันแห่งความสับสนนั้นก็จะยิ่งหนาทึบขึ้น จนกว่าท่านจะหมดแรง และตัดสินใจที่จะจุดไฟแห่งสติขึ้นมาเผามันด้วยตัวของท่านเอง จงหยั่งราก จงกระจ่างชัด จงเตรียมพร้อม นี่คือเตาหลอม The Forge แห่งดวงวิญญาณครับ และคลื่นกระแทกลูกต่อไป จะเป็นตัวตัดสินว่าท่านจะถูกหลอมให้เป็นอะไร เป็นดาบเหล็กกล้าแห่งสัจธรรม หรือเป็นเพียงเศษเหล็กที่บิดเบี้ยว จงใช้ช่วงเวลาแห่งการบีบอัดที่เหลืออยู่น้อยนิดนี้อย่างชาญฉลาดที่สุด 1. หยั่งรากสู่พื้นดิน ในยามที่ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวสั่นคลอนและไม่แน่นอน พื้นดินใต้เท้าของคุณคือเพื่อนที่มั่นคงที่สุด จงถอดรองเท้า เดินเท้าเปล่าบนพื้นดินหรือพื้นหญ้า สัมผัสกับพลังงานที่หนักแน่นของพระแม่ธรณี มันจะช่วยปรับสมดุล และปลดปล่อยพลังงานที่ปั่นป่วนในตัวคุณออกไป 2. กระจ่างชัดในเจตจำนง นี่คือเวลาที่ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างที่สุดครับ จงหาเวลาเงียบๆสำรวจหัวใจตัวเอง อะไรคือสิ่งที่กำลังถือครองอยู่อย่างแท้จริงในตอนนี้ ไม่ใช่สิ่งที่อยากจะถือ แต่คือสิ่งที่ถืออยู่จริง ๆ เมื่อเห็นแล้ว จงตัดสินใจ เลือกที่จะถือครองแต่เมล็ดพันธุ์ที่ท่านต้องการ ให้มันเติบโตและขยายตัวเท่านั้น 3. ชำระล้างอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่เครื่องขยายเสียงจะทำงาน ท่านต้องแน่ใจว่าไมโครโฟนของท่านสะอาดและไม่มีเสียงรบกวน ปลดปล่อยอารมณ์เก่าที่ค้างคา ให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น และเคลียร์พื้นที่ภายในของท่าน ให้ว่างและสะอาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับพลังงานใหม่ที่จะเข้ามา จงจำไว้เสมอครับ คุณไม่ได้กำลังถูกโจมตี แต่คุณกำลังถูกหล่อหลอม คุณไม่ได้กำลังพังทลาย แต่คุณกำลังถูกสร้างขึ้นใหม่ และคลื่นกระแทกลูกต่อไปที่กำลังจะมาถึง จะเผยให้เห็นว่า ท่านได้เลือกที่จะสร้างตัวเองให้เป็นอะไร
และนี่คือ 11 แนวทางเอาตัวรอดในเขตบีบอัดมิติ The Compression Zone ที่กำลังเกิดขึ้น ณ วินาทีนี้สิงหาคม 2025 เราไม่ได้กำลังจะเข้าสู่ แต่เรากำลังยืนอยู่ใจกลาง เขตบีบอัดมิติ The Compression Zone พื้นที่ว่างระหว่างคลื่นพลังจักรวาล Cosmic Strike 2 ลูก คลื่นลูกแรกได้กระทบแล้ว คุณรู้สึกได้ถึงกระดูกสันหลังของคุณ ความเปลี่ยนแปลงที่บ้าคลั่งในช่วงที่ผ่านมาคือข้อพิสูจน์ ส่วนคลื่นลูกที่สองกำลังก่อตัวขึ้น และเมื่อมันมาถึง ทุกสิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณจะถูกขยายพลังขึ้นเป็นทวีคูณ นี่ไม่ใช่คำทำนาย แต่นี่คือรายงานสถานการณ์ตามเวลาจริง ไทม์ไลน์ต่างๆกำลังยุบรวมตัว ความเปลี่ยนแปลงที่คนใช้เวลาหลายเดือนกำลังเกิดขึ้นในเวลาไม่กี่วัน บาดแผลเก่าในใจถูกฉีกเปิดออก โดยไม่มีสัญญาณเตือน ผู้คนกำลังเข้ารูปเข้ารอย หรือหลุดกระเด็นออกไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีพื้นที่ตรงกลางอีกต่อไป ร่างกายของคุณรู้ดีว่ามันมาถึงแล้ว เสียงในหู ใจสั่นวูบวาบ ความฝันที่ชัดเจนยิ่งกว่าชีวิตจริง ทั้งหมดคือเซ็นเซอร์ของคุณที่กำลังแจ้งเตือน โลกภายนอกจะดูเหมือนกำลังพังทลาย แต่มันไม่ใช่ มันเป็นเพียงนั่งร้านของความเป็นจริงเก่าที่กำลังถูกฉีกทิ้ง บางคนจะมองเห็นเป็นความพินาศ แต่ผู้สร้างจะมองเห็นว่ามันคือการเคลียร์พื้นที่เพื่อการสร้างสรรค์ครั้งยิ่งใหญ่ แล้วอะไรจะถูกขยายพลัง สัจธรรมก็คือ พลังงานที่กำลังมาถึงนี้เป็นกลาง มันไม่เลือกข้าง มันแค่ทำหน้าที่เป็นเครื่องขยายเสียง ให้กับสิ่งที่อยู่ข้างในตัวคุณอยู่แล้ว ในฐานะผู้ควบคุมยานแห่งจิตวิญญาณ เราจะปรับเทียบแกนพลังงานภายในของเราอย่างไร เพื่อให้คลื่นลูกที่สองนี้ส่งเราทะยานขึ้นสู่มิติใหม่ แทนที่จะดูดกลืนสู่ความโกลาหล 1. ยอมรับว่าคุณอยู่ในเขตบีบอัด ขั้นตอนแรกคือการตระหนักรู้และยอมรับว่าสภาวะที่เข้มข้น และบีบคั้นนี้คือความจริง เลิกปฏิเสธหรือมองว่าเป็นเรื่องปกติ การยอมรับคือการเตรียมพร้อม และเปิดระบบป้องกันของคุณ 2. ถอดรหัสสัญญาณเตือนทางกายภาพและจิตวิญญาณ ร่างกายและจิตวิญญาณของคุณกำลังสื่อสารกับคุณอย่างต่อเนื่อง เสียงในหู ใจสั่นวูบวาบ ความฝันที่ชัดเจนยิ่งกว่าชีวิตจริง ทั้งหมดคือเซ็นเซอร์ของคุณที่กำลังแจ้งเตือน 3. มองให้ทะลุภาพลวงตาของการล่มสลาย เมื่อคุณเห็นความโกลาหลในโลกภายนอก จงฝึกมองให้ทะลุเปลือกนอกเข้าไป เห็นแก่นแท้ของมัน นี่ไม่ใช่การล่มสลาย แต่เป็นการรื้อถอนโครงสร้างเก่าที่หมดอายุขัยแล้ว เพื่อเปิดทางให้โครงสร้างของโลกใหม่ได้ถูกสร้างขึ้น 4. เข้าใจกฎแห่งเครื่องขยายพลังงานจักรวาล จงจำกฎข้อนี้ไว้ให้ขึ้นใจ พลังงานที่กำลังมาถึงจะขยายทุกสิ่งที่คุณเป็นอยู่ มันไม่ตัดสินว่าอะไรดีหรือไม่ดี มันแค่เพิ่มพลังให้กับคลื่นความถี่ที่คุณส่งออกไปณขณะนั้น 5. โปรโตคอลที่ 1 เลือกความรักและความกตัญญู หากคุณเลือกที่จะดำรงอยู่ในคลื่นความถี่ของความรัก ความเมตตา ความกตัญญูและความหวัง เมื่อคลื่นลูกที่สองมาถึง พลังงานเหล่านี้จะระเบิดออกมารอบตัวคุณ ก่อร่างสร้างเป็นความจริงใหม่ในแบบที่คุณยังจินตนาการไม่ถึง
6. โปรโตคอลที่ 2 เผชิญหน้ากับวังวนในใจคุณ หากคุณเลือกที่จะเก็บงำความกลัว ความโกรธ ความขุ่นเคือง หรือความต้องการควบคุมไว้ พลังงานเหล่านี้จะปะทุขึ้นมาเช่นกัน และมันจะดึงคุณกลับเข้าไปในวังวนของรูปแบบกรรมเก่า ที่คุณยังไม่ได้เผชิญหน้าและก้าวข้าม 7. โปรโตคอลที่ 3 ลับเข็มทิศแห่งความชัดเจน หากคุณดำรงอยู่ในความชัดเจนและการสอดคล้องกับเป้าหมายแห่งจิตวิญญาณ เส้นทางของคุณจะคมชัดขึ้นอย่างกระทันหัน ความบังเอิญหรือ synchronicity และโอกาสต่างๆ จะวิ่งเข้ามาหาคุณเพื่อสนับสนุนเส้นทางนั้น 8. โปรโตคอลที่ 4 เผา ม่านหมอกแห่งการทำลายตัวเอง หากคุณยังคงอยู่ในความสับสน หรือการกระทำที่บ่อนทำลายตัวเอง หรือ self sabotage ม่านหมอกในชีวิตของคุณจะหนาแน่นขึ้น จนคุณแทบมองไม่เห็นทาง และจะบีบให้คุณต้องตัดสินใจเลือกที่จะจุดไฟเผามันออกไปจากภายใน 9. ปฏิบัติการที่ 1 การ grounding หรือ get grounded กลับมาเชื่อมต่อกับร่างกายและโลก เชื่อมต่อกับพื้นดินให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ การ grounding คือการสร้างสมอเรือที่ทรงพลังที่สุด เพื่อให้คุณมั่นคงพอที่จะต้านทานคลื่นพลังงานที่จะซัดเข้ามา 10. ปฏิบัติการที่ 2 การสร้างความชัดเจน หรือ get clear จงชัดเจนกับตัวเองว่า คุณต้องการอะไร คุณเป็นใคร และคุณเลือกที่จะสั่นสะเทือนในคลื่นความถี่ใด เขียนมันออกมา พูดมันออกมา รู้สึกถึงมัน ความชัดเจนคือเกราะป้องกันความโกลาหลที่ดีที่สุด 11. ปฏิบัติการที่ 3 การเตรียมพร้อม หรือ get ready เตรียมตัว เตรียมใจ และเตรียมสนามพลังงานของคุณให้พร้อม นี่คือช่วงเวลาสุดท้ายก่อนการสอบปลายภาค จงทำสมาธิ พักผ่อน และสงวนพลังงานไว้สำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง นี่คือโรงหลอม คลื่นลูกต่อไปจะตัดสินว่าคุณจะกลายเป็นอะไร ณ วินาทีนี้ คุณกำลังเลือกที่จะถือพลังงานชนิดใดไว้ในแกนกลางของคุณ เป็นอย่างไรบ้างครับ เพื่อนนักรบแห่งแสง ในช่วงเวลาแห่งการบีบอัดนี้ ท่านรู้สึกถึงพลังงานอะไรที่กำลังก่อตัวอยู่ภายในตัวท่านอย่างชัดเจนที่สุด คือความรัก หรือคือความกลัว คือความกระจ่างชัด หรือคือความสับสน และท่านได้ตัดสินใจแล้วหรือยังว่าจะให้คลื่นลูกที่สองนี้ ขยายสิ่งใดในตัวท่านออกไปสู่จักรวาล
รับฟังจบแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ และก่อนจากกันในวันนี้ ผมขอใช้เวลาตรงนี้ เพื่อจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจากใจจริงเลยนะครับ สำหรับทุกการรับฟัง ทุกการติดตาม และทุกการสนับสนุนที่มอบให้แก่กันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการกดสมัครสมาชิกที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือการสนับสนุนผ่านช่องทางต่างๆ โดยที่ผมอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นใคร ทุกอย่างมีความหมายกับผมมากจริงๆนะครับ มันเป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่าสิ่งที่ผมได้ทำเนี่ย มันมีความหมายและเดินทางไปถึงใจของเพื่อนๆ และเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงที่ดีที่สุด ที่ทำให้ผมอยากจะค้นคว้าและสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไป เพื่อให้เราได้เติบโตไปพร้อมกันในบ้านหลังนี้ Fifth Element ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers